ค่ะ พลังศรัทธาของโป้งนะคะ โป้งศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะ เพราะว่าศาสนาทุกศาสนา ล้วนแล้วสอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีค่ะ
พลังแห่งศรัทธา โป้งศรัทธาในพระพุทธศาสนา เชื่อในการทำความดีค่ะ โป้งจึงทำโครงการสะพานบุญ เป็นสะพานเชื่อมโยงให้แก่ผู้ให้ ผู้รับ ผู้ที่มีความศรัทธาที่ต้องการบริจาคปัจจัยต่างๆ ให้กับองค์กรสาธารณกุศล โดยใช้สื่อโซเชียลมาเป็นการขับเคลื่อนในรูปแบบใหม่ ศาสนาเป็นลัทธิความเชื่อและความศรัทธาที่อยู่ในใจของเราทุกๆคน
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวด Miss Mimosa Queen Thailand 2020 MMQ 11 โป้ง ธิดามีทรัพย์ค่ะ
โป้งเรียนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ สาขาวิชานาฏศิลป์การละคร ได้รับทุนการศึกษาเป็นนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี โป้งรักและศรัทธานาฏศิลป์ไทยค่ะ นาฏศิลป์ถือว่าเป็นการสืบสาน ถ่ายทอด เอกลักษณ์ ภาษา และขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนวัฒนธรรมในรูปแบบนาฏศิลป์ไทยค่ะ เป้าหมายในชีวิต โป้งอยากทำทุกวันนี้ให้มันมีคุณค่าและมีความสุขที่สุด โป้งอยากประสบผลสำเร็จทางด้านการประกวดบนเวที Miss Mimosa ค่ะ และภายภาคหน้าในอนาคต โป้งอยากประสบผลสำเร็จทางด้านนักธุรกิจคนหนึ่งค่ะ และสามารถช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสได้ เนี่ยแหละค่ะ คือเป้าหมายสำคัญในชีวิตของโป้งค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ โป้งต้องขอกราบขอบพระคุณกองประกวด Miss Mimosa และฝากติดตาม MMQ11 โป้งธิดามีทรัพย์คนนี้ด้วยนะคะ สาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือสิ่งที่ฉันจะเป็น ตำแหน่งแห่งดาว